สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เจาะลึกงานก่อสร้าง วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเอก ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบโครงสร้าง มาไขข้อข้องใจสำคัญ ในงานหลังคา metal sheet ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอก
สวัสดีครับคุณฟ้า ยินดีที่ได้ร่วมสนทนาในวันนี้ครับ
คำถามแรกที่วิศวกรและช่างเทคนิคต้องการความชัดเจนคือ ในทางวิศวกรรมโครงสร้าง การเลือกจุดยึด screw ที่ท้องลอน valley slash pan กับสันลอน rib มีผลกระทบต่อความสมบูรณ์ของระบบหลังคาในระยะยาวอย่างไรบ้างคะ
เราต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ Mechanics of Fastening ครับ การยึดที่สันลอนโดยทั่วไปจะถูกพิจารณาว่าด้อยกว่าในเชิงกลศาสตร์
ด้อยกว่าในเชิงกลศาสตร์หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงการขาด solid substrate backing ครับ เมื่อ screw ถูกยึดที่สันลอนที่ยกตัวอยู่เหนือแป purlin ตัว screw จะทำงานในสภาวะที่มี moment arm เกิดขึ้นทำให้เมื่อแผ่นหลังคาเกิด thermal cycling หรือการขยายและหดตัวเนื่องจากอุณหภูมิ screw จะต้องรับ Dynamic Bending Stress
ซึ่งนำไปสู่ปัญหา slotting ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แรงดัดโค้งซ้ำๆนี้เป็นตัวเร่งให้เกิด fatigue failure บริเวณรูเจาะ ส่งผลให้รูขยายตัว slotting ในทิศทางของ longitudinal sheet movement ซึ่งปัญหา slotting นี้เองคือสาเหตุหลักของการรั่วซึมระยะยาว เพราะมันทำให้รัศมีการซีลของแหวน อี พี ดี เอ็ม ถูกทำลาย
แล้วการยึดที่ท้องลอนสามารถแก้ปัญหาทางกลศาสตร์นี้ได้อย่างไรคะ
การยึดที่ท้องลอนเป็นการยึดในลักษณะที่ screw แผ่นหลังคา และแป purlin อยู่ในระนาบเดียวกันทำให้เกิด solid substrate backing อย่างสมบูรณ์ แรงที่เกิดขึ้นจะถูกถ่ายเทเป็นหลักในรูปของ compressive stress ไปยัง อี พี ดี เอ็ม และ shear stress ในตัว screw ซึ่งเป็นลักษณะการรับแรงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ fastener สิ่งนี้ช่วยลด moment arm ให้เหลือศูนย์และรับประกันการ compression ที่สม่ำเสมอของ อี พี ดี เอ็ม washer ทำให้สามารถสร้าง watertight dry seal ได้ ตามข้อกำหนดของมาตรฐานวัสดุ เอ เอส ที เอ็ม และ เอ็ม ซี เอ ครับ
แสดงว่าวัสดุของซีลอย่าง อี พี ดี เอ็ม ก็มีความสำคัญในสมการนี้ด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งครับ อี พี ดี เอ็ม ที่ได้มาตรฐานจะต้องมีคุณสมบัติในการทนต่อรังสี ยู วี และมีค่า compression set ที่ต่ำ เพื่อให้แน่ใจว่าแหวนจะสามารถคืนตัว และรักษาแรงกดซีลไว้ได้ตลอดอายุการใช้งานของหลังคา ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อถูกติดตั้งในสภาวะที่มี Uniform Compressive Load ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อยึดที่ท้องลอนเท่านั้นครับ
สุดท้ายนี้ในฐานะวิศวกร คุณเอกอยากฝากประเด็นด้าน Code Compliance หรือมาตรฐานอุตสาหกรรมใดบ้าง แก่ผู้ฟังที่เป็นวิศวกรและช่างเทคนิคคะ
ครับ ผมขอเน้นย้ำว่าในงานก่อสร้างหลังคา metal sheet ลอนเหลี่ยมสมัยใหม่ มาตรฐานสากลอย่าง เอ็ม ซี เอ Metal Construction Association แนะนำให้ยึดที่ท้องลอนเป็นหลักสำหรับแผ่นประเภทนี้ เนื่องจากช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการรับแรงลม Wind Uplift Resistance และลดความเสี่ยงจากการขยายตัวทางความร้อน ดังนั้นการยึดที่ท้องลอนไม่เป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาน้ำรั่ว แต่เป็นข้อกำหนดทางเทคนิค เพื่อความทนทานและความปลอดภัยของระบบหลังคาในระยะยาว ซึ่งวิศวกรทุกคนควรนำไปบรรจุในข้อกำหนดการติดตั้งครับ
ขอบคุณคุณเอกมาก ๆ ค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกทางวิศวกรรมที่ชัดเจน และมีแหล่งอ้างอิง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานของวิศวกรและช่างเทคนิคทุกท่านนะคะ
ยินดีมากครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการเจาะลึกงานก่อสร้างในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ